ไลท์ได้หลายจุดมากเลย
เรียกได้ว่าตัดไฮไลท์ทั้งน้ำตา
<laughs>
มา มาเอายาว กดเลย
เดี๋ยวนะ กด reward อันดับ2ได้แล้วดูสิ
อ้อ ยังไงขอบคุณที่กด following นะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะฮะน่ารักสุดๆไปเลยนะจ๊ะ รายงานตัวหน่อยฮะว่าใครครับ
ฟุก ฟุกบอกว่าคนอ่อน ใช่ คนอ่อนพร้อมกะเพราไข่ดาว อร่อย
เมื่อกี้สโคปสองอยู่นะพอเห็นใช่ไหมระยะไกล
อ๋อใช่ใช่
เห็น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 
อืมโอเคงั้นถูกละ
เฮ้ย ชุดสวยอะ
อืม
เฮ้ย ชุดสวยอะ งั้นใส่ชุดไม่ใส่กางเกง โคตรแย่
อี
<laughs> โคตรแย่
เมื่อกี้
นี่
เห็นอะไรอุจจาตาหน่อย
<laughs>
อะไรหรอ อะไรหรอ
ไม่มีอะไรพี่
ไม่มีอะไรพี่
ดีๆอืม
แต่งตัวบ้างแต่งตัวบ้าง
เด็ก เด็กที่อายุเกิน35ไปห้ามดู
35เหรอ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเขายังไม่ถึง
พี่นายยัง
ใจ
อ้าว
ไม่ถึงเลย
อ๋อเหรอ
เออพี่นายยังไม่ถึง
งั้นเอางั้นลดแค่ก็ได้33ขึ้นไปไงจบ
33
อ๋อเขาก็ยังไม่ถึงอยู่ดี
โถ ทำเสียงแบบโถวอน
โถวอนเด้อ
โถวอน
วอนเนาะ
ปาหน่อยตรงไหนมีของดี
ชุดสวยอะ ชอบอะ
ปาไป
อุ้ยเวกเตอร์ จริงๆเวกเตอร์นี่น่าเล่นนะเนี่ย
ควรมีแบบอะไรนะ แบบเพิ่มแม็กหน่อยอะถ้า เพราะว่าจะอยู่ที่ประมาณ20นัดมั้ง ซึ่งมันกำลังพอดีไงแต่ถ้า13นัดนี่คือแบบ เบียดมากอะ
ยังไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันเบียดไปมันเบียดไป
เอาเคียวฟัน เอาเคียวฟัน
โอ้ยยิงเข้าหัวนี่น่าจะมีตาย
อันนี้คือยิงเข้าหัวยังไงก็ไม่ตาย
มา
โอ้โห
อ่ะอยู่นะเมื่อกี้เห็นตัวอย่างแล้วนะอยู่นะอ่ะเลือกครับ
โธ่ <laughs> ยังไม่เข็ดหนอพ่อคุณ
ไม่ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่มีวันเข็ด ออกแนวไตด้านหน่อยหน่อย
ตายด้านหน่อยๆด้วย จริงๆนะเราเลือกไม่ค่อยเป็นหรอก
<laughs>
นะ เราก็จะเลือกในจุดที่อาจจะทำให้ ตายได้ง่ายๆ
ตายได้ง่ายๆเป็นเพลงเลยนะเนี่ย
ตายได้ง่ายๆ
เออมาละโอเค พร้อมเมื่อไหร่บอก
โอเค พร้อม 3 2 1 go หมุนก่อน หมุนก่อน
อืมไกลอยู่นี่
ไกลอยู่ ไกลอยู่ ไปทางไหน อ๋อ ทางนี้นี่เอง
ไม่รู้ว่าต้องแช่มอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ เล่นเกมนี้ไม่เคยคิดจะแช่มเลยรู้ว่า ดูไม่มีทางไปนไปได้อ่ะ
ยากทำยากยาก ไม่น่าจะถึงของเรา
เราถึงแน่นอนเจอกัน ตึ๊บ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 เฮ้ยดูกันซ้ายซ้าย
ขวาเอ้ยสองคน
โอ้โหมีคนหนึ่ง
คุณวอนคุณวอนตรงนั้นมีสองคน
มันน่าจะลงบ้านหลังมา ผมลงบ้านหน้า ดูกันนะ
ไม่มั่นใจค่ะของเราลงไม่มีอ่ะแต่ตรงคุณวอนอ่ะมี
โอ้โห โอ้โหลงลงลงอยู่นะช่วยผมทันปะ
ไม่ทันไม่ทันอยู่ไกลมากถ้าคุณวอนวิ่งวิ่งออกมาแล้วไม่เอาตรงนั้นนะโอเคไหวอยู่
อ่ะผมขึ้นรถไปด้วย
คือขึ้นรถหนีอะเหรอ
ไม่ขึ้นรถติดมันไปด้วยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
อ๋อ
อยู่หน้าหามันไปเลยนะ ไม่ออกไม่ออก
คนเราจะเกรียนได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ผมจะไม่ออก เองลงแล้วกันเดี๋ยวผมเอารถไป ลงรถดิ ลงรถดิ
อะไร
หน้าด้านอ่ะ
อะไรแบบอะไรวะ
หน้าด้าน สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้าง มองหน้ามันด้วยนะพี่นั่งมองหน้ามันด้วยนะ
อย่าทำเป็นแบบอย่างนะคะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะคะ
โอ้ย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  ตายตาย
สรุปสรุป
ตาย มันขับ มันขับรถมาหาเพื่อน
คุณวอน ทำไมทำแบบนี้
เออก็แบบอยากให้คุณยูนะได้แบบเล่นนานๆไง
โอ้โหได้ได้ ได้เลยคุณวอน
ได้เลย
ได้เลยวอน <laughs> เราแบบได้เลยวอน
ได้เลยวอนยิง
อืม
ยิงอยู่นะเลย <laughs> ถือเป็นการ แก้แค้นกันไม่ใช่
ไม่
โอ้
ไปอยู่หน้าหาของไปก่อน
ปัง ขนมปังกรอบนี่กินกับชีสมันอร่อยจริงนะ
อืม
อืมใครหิวบอกเขานะ
นั่นไงมีคนยั่วเว้ย
เดี๋ยวเขาจะกินให้ได้ยินใช่ไหม
ใช่
ใครก็ได้ช่วยส่งพี่หนาไปห้องของกินหน่อยฮะ
เอามีเนี่ยอืม
เดี๋ยวผมจะสร้างให้ใหม่เลยพี่
มีเหรอ
เดี๋ยวผมจะสร้างให้ใหม่เลยห้องของกิน
อืมอร่อย
กินได้สบายใจไม่ต้องห่วงฉัน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
นะคะ
เอาดิเออเอาดิแดริวติดไอ้นั่นอะแดริวติดเขาเรียกว่าอะไรนะ
ติสโคป
เรดดอท
ได้นะเพราะว่าน่าจะระยะพอดีไง ดูดีดูดีดูดี
โอ้โห อยู่ในโซนด้วย เอา
จะรอดไหมเนี่ย
รอด
ตอนนี้ทุกคนจับจ้องกันที่ยูนะนะฮะ
เออ เอาไงดีวะ
ทำไม
<laughs> เอาไงดีวะ เอา
ทำไมเธอชื่อไปอ่ะลุยดิลุยกลัวอะไรอะอย่างมากก็แค่ตายแล้วเริ่มเล่นใหม่แค่นั้นเอง
ไป ได้
ต้องบู๊เธอ
ได้ได้
เธอต้องตรึงตรองดีๆนะ
ไม่ เราเป็นสายบู๊
<laughs>
คนจริงต้องโคเรียคิง มันไม่มีไงฟุก <laughs> มันไม่มีโคเรียคิงอยู่ตรงนี้
รอดูดิว่าจะเอาไง ชีวิตน้อยๆของยูนะ
มันมีความแบบ
ปกติมันก็จะได้อยู่นะ
อุ้ยโอ้โอ้โอ้
ปัง
ไปนอนละครัฝันดีครัผมเหม่อ
ทำไมต้องหัวใจวายด้วย
โอเคขอบคุณคลาสสิกแบร์มากสำหรับ20 บิตค่ะ โอ้ตกใจหมดเลย
อ๋อ น่าจะบิดให้มากกว่านี้นะฮะเผื่อว่ายูนะหัวใจจะวาย
ฝันดีนะคะ โอ้ ให้ตายเถอะ
<laughs> ยูนะเลือกของปืนที่อินดี้มากครับท่านผู้ชม ตอนนี้ยูนะเขาถือทั้งลูกซองที่เป็นสั้นนะครับแล้ว crossbow เนี่ยที่มันยิงยากมากนะอีกหนึ่งอันครับ เราต้องมาติดตามชมนะฮะว่าชีวิตของหมียูนะโอ้ขอบคุณมากครับผมสำหรับการบิดนะฮะสำหรับคุณหนานะฮะแล้วหัวเราะมารัวๆบอกว่าสมน้ำหน้าแกแกตาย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 หน้าตาที่ส่งสติ๊กเกอร์มาพร้อมกับตัวของบิดนี่แบบนั้นเลยนะฮะ
สมน้ำหน้าแก
พี่หนาครับบางทีพี่ไม่ต้องยั่วผมขนาดนี้ก็ได้นะ วันนี้ผมน่าจะเจออะไรจากยูนะมาเยอะแล้วนะพี่หนา พี่หนาไม่น่าจะมาแบบซ้ำเติมผมแบบนี้มันเป็นการทำร้ายจิตใจ
อะไรเหรอ
น้อยๆของตะวันมากๆเลยนะฮะ
เหรอ
จริงใช่ผมเป็นคนตัวเล็กพี่หนา จริง
แน่ใจนะคนตัวเล็กบ้านไหนสูง186วะ
แน่ ตัวเล็กในอเมริกาพี่ผมไปที่นั่นนะรับรองว่าผมน่าจะเตี้ยประจำที่นั่นเลย
เอาจริงดิ
อืมจริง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 
อือหือโหเมื่อกี้กระตุกแบบ
เฮ้ยเก็บยากันเก็บยากัน ยูนะยูนะแอบเก็บของช้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหน่อยจะดีขึ้น
มันกระตุกค่ะมันกระตุกเมื่อกี้
ครับผม
เราเป็นคนเลือกของค่ะ
อืมอย่างนี้มันคือเท่ากับกี่บิตฮะพี่หนาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
25 บิต
อ๋อ25 บิตโหอย่างเยอะ โอ้ขอบคุณมากครับพี่ เอาละฮะ พูดจริงนี่ผมไม่น่ารีบตายเลย
ตาย
ของดีใช่ไหม
เออของดีเยอะอะ
ของดีเยอะมาก
จริงรู้สึกว่าตานี้ผมพลาดมากเลยที่รีบไปเอาตัวเองเอาตัว
โอ้ my god <laughs> ดูดิ
เองไปเอาฮา ดูดิ
ของแบบ
ดูดิ
อลังการมากอะ
นี่ถ้าเป็นผมนะผมยิงยูนะทิ้งแล้วผมก็เก็บปืนแล้ว
นี่ไง ลาก่อน เรามีของดีใส่แล้ว
หมั่นไส้จริงๆเลย โคตรหมั่นไส้เลยตอนเนี้ย
<laughs> แต่ประเด็นคือเราจะรอดไหมแค่นั้นแหละ ดูดิโอ้โหอย่างเยอะอะ อ๋อเหรอ นี่ปืนเราอินดี้มากบอกเลย <laughs> ดูปืนเราอิน
มีปืนไม่ว่านะ มีปืนไม่ว่านะขอร้องล่ะตอนที่ไปยิงชาวบ้านนะให้โดนหน่อย
ได้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงรถเสียงรถ รถเสียงรถเสียงรถเสียงรถ
อยู่นะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าวิ่งวิ่งงั้นเขาได้ยินก้มลงต่ำๆนั่งยองๆนั่งยองๆพอนั่งยองๆแล้วคลิกขาค้างไว้แล้วก็เดินมันจะเก็บเสียงแล้วไปเฝ้าที่บันไดไว้ อืม มันขับอยู่แถวๆนี้นะระวังด้วย
ใช่ จอด จอด
มันลงมาปะเหมือนจะไม่ลงนะไปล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 ะ
ไม่ แล้ว <gasps>
บางทีเกมผีนี่อาจจะไม่ทำให้ยูนะกลัวนะน่าจะเป็นเกมนี้มากกว่า
จริงๆแล้วยูน่ากลัว เสียง
ใช่
เสียงมากกว่า
ปัง
เสียงกับ เขาเรียกว่าอะไรนะเสียงกับไอ้ ความแก่
Sound effect อืม
โหยูนะไม่บู๊เลยอ่ะทำไมตอนอยู่กับผมนี่กล้าวิ่งกับผมอ่ะ
ใจเย็นๆ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคทำไมต้องเครียดใส่ผมด้วยผมแค่คุยดีๆด้วยอ่ะ คนคนชวนทะเลาะอะ
เออ
ประตูยังจะหนีบหน้าเลยคิดดู
<laughs>
ปิดประตูอ่ะ จะฮาไปไหนเนะฮะ
เป็นคนดีไงต้องปิดประตู
ปิดประตูไม่ว่าแต่ไม่ต้องเอาประตูมานะมันหนีบหน้าโอเคไหม
<laughs> ก็ไม่ได้ตั้งใจ เอาเปิด
เจ็บ
เกาะ
อยู่นะอยู่ข้างล่างอยู่เดี๋ยวตอนหมดวงแล้วอยู่น่าจะสวยเดี๋ยวประเด็น ย้ายที่ปะล่ะ
กำลังคิดอยู่
เลือกที่ให้
ตรงไหนอะ
ถ้าเลือก ตรงในเมือง <coughs> รูสฮอกเข้าไปในเมืองเลย
รถซอกเขาเหรอ
โรสฮอกแล้วก็ตรงด้านบนสุดของโรสฮอกอ่ะมันจะมีโกดังอยู่อันหนึ่ง ซึ่งอันนี้น่าจะ work นะสำหรับอยู่นะเรากด mark ไม่ได้แล้วอ่ะ
รถซอก
ข้างบนโรสฮอกมันจะมีอันหนึ่ง
ตรงเนี้ยเหรอ
อืม
ที่เรามากันนะ
นั่นมันไกลมากเลยนะ อ๋อเอ้ยเราไม่เห็น mark อยู่นานแล้วอ่ะเออไม่เป็นไรไปเถอะไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งตรงนี้ที่โล่งระวังต้องรีบวิ่งนะ
ได้
เสียงรถเสียงรถเสียงรถช้าๆก่อน โอเคไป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 
โอ้โหนั่นคือรถ
ไปไปไป
นั่นคือรถขับผ่าน
นั่นคือรถไง
นั่นคือรถกำลังผ่านไปเลย
นั่นไงถ้าเห็นขนาดนั้น น่าจะโดนบี้แหละ นี่มดเองจะใครล่ะรถเหรอมาบี้เลย
เหยียบตู้สี่เหยียบตู้สี่อย่างงี้
คณะน่าจะมีคนเคลียร์ไปแล้วนะระวังด้วย มีหมวก อย่าเปลี่ยนเลยอย่าเปลี่ยนเลยกระเป๋าอะ
ไม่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 
เวลหนึ่ง
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอหมดวงก่อน นี่มัน <laughs> ตามติดชีวิตอยู่นะ เวอร์ชั่น ตูจะชิบหายแล้ว <laughs> ตอนนี้
อยู่นะติดขอบ จะเอาไงดี เรามาเก่งกันดีกว่าวงกลมเนี่ยมันจะอยู่ไหน
นั่นแหละประเด็นคือวงกลมเนี่ยจะอยู่ตรงไหนแหละ อุ้ย
เซเวอร์นี่ไหม เซเว่น
<laughs> ขอบ
ไปขยับตัวอีกขยับตัวอีกนิดนึง ไปไปข้างในสองสามบล็อกแล้วตุ้งแช่ไว้เลย
ข้างหน้า
ไปอีกไปอีกบ้านนี้ไม่เอา
ไม่ไม่ข้างหน้ามีคน
ข้างหน้า บ้านหลังเล็กก็ได้ น่าจะไม่ผิดสังเกตมาก ห้องนี้มีคนเปิดอุ้ยกระเป๋าเลเวล3เหรอ
สอง
สอง
โอ้
อยู่สาม อันไหนดีกว่า
ไม่ไม่สอง
อ๋อฮะ เสียงปืนจาก NW
9 มม
2 นาทีชิลฮะ ยูนะสู้ๆ ก็จะสเต็ปยูนะล่ะ
อุ๊ระเบิด
ระวังนะ โอเค เคลียร์
โดดแม่มเลย กระโดด ออกมา
ผิดทางเปล่า
นี่
เข้าไปแล้วนี่
ไม่
ปิดประตู
<coughs>
ช่าง ช่างเป็นคนดีเหลือเกิน
อ่ะ
อ๋อนี่อ๋อฟาร์ม
ค่ะซุ่ม
ไม่ใช่ฟาร์มสิ แคมป์
<laughs> ไม่ได้แคมป์
รอบนี้ขอให้ซวยวงเล็กกว่าเดิมไปทางอื่น เฮ้ยแต่ว่ามันถือว่าวงกลมมาทางอยู่นะแบบโชคดีมากเลยนะ
ใช่ไง ก็คือถ้าเป็นปกติเราเล่นเราก็จะอยู่อย่างนี้แหละ เราก็จะปล่อยให้พวกเขาฆ่ากันไปเลย เราก็รอแบบมีใครแบบเผลอเข้ามา หรือว่าแบบแป๊บเข้ามาแบบแอะแห่แล้วก็แอะแห่ปังเข้าไปเลยอย่างเงี้ย
โอเคครับ ครับตามสบายฮะ
ถ้าให้อยู่ที่โลกเราทำอะไรไม่ได้
แสดงว่า
<laughs> นี่แหละ อ่ะค่ะ ระหว่างนี้ก็หยิบน้ำชงน้ำชาหรือว่า อะไรมากินได้นะคะ
ผมกำลังวิเคราะห์ map อยู่นะ
ถ้ารอบนี้นะ ถ้ามันจะเล็กลงนะ เราว่ามันน่าจะมาแถวๆนี้เลยอะ
นี่ถ้ารอบนี้อยู่นะแชมป์ได้นะ
โอ้ยไม่ได้หรอก แต่ถ้าติด1 ใน
โคตรโหดอ่ะ
10อะ ถ้าติด1 ใน 10อะ โอเค ยังหน้าแบบ
เก่งว่าอาจจะไม่ถึงเลยดิเพราะว่าวงกลมรอบต่อไปไม่น่าจะอยู่ในวงอยู่นะแล้วล่ะถ้าอยู่นะโคตร
นี่ น่าจะอยู่ตรงเนี้ย น่าจะอยู่ตรงทางใกล้ๆกับ
ถ้าจะโหดนะมันต้องเป็นซากเครื่องบินวงกลมอ่ะ
ใช่ใช่น่าจะเป็นซากเครื่องบิน กำลังคิดอยู่ว่ามันน่าจะไปซากเครื่องบิน
เอาละ area เริ่มหุบมาแล้วนะฮะ
โอ้ นี่ถ้าเป็นช่วงเริ่มเรื่องแรกนะ จังหวะนี้นะ เราจะลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้นี่แบบ <laughs> ไม่ได้
กลับมาผมยิงหัวอยู่นะ
<laughs> เจ้าอยู่นะ
เสียงมาจากทางด้าน E นะ
อ่าฮะได้ยิน
แถวแถวสะพานอะชัวร์ ทางอื่นมีเรื่องเยอะแยะไม่ไป
รถซอกมันไอ้นี่ นี่มันบ้านเยอะ
โอ้นี่ถ้าเกิดใครไปอยู่ขวามือแล้วต้องวิ่งมานี่โหเงิบเลยนะ ตรงสะพานนี่มีดักแน่นอนอะฟันธง
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ดี ดี ดูใกล้อยู่ได้ละฝั่งขวา นั่นแหละชัดเลย
พร้อมนะ พร้อมพร้อมพร้อม
บอกตัวเองใช่ไหม
พร้อมใช่ ตู่ว่าแล้ว <laughs> ตู่ว่าแล้ว โอ้ย
วิ่งด่วนวิ่งด่วนเลย หารถอะไรก็ได้หารถอะไรก็ได้
ประเด็นคือมันจะเจอหรือเปล่าเนี่ยแหละ
ก็ welcome to real world นะครับผม รอบนี้ของจริงฮะอยู่เนี่ย
ไม่กลัว เพราะว่าเดี๋ยวก็ตาย
เหลือ14ทีม ตอนเนี้ยถ้าตามหลักแล้วมันเหลือ13ทีมถ้าคุณยูนะเหลือต่ำกว่า19คนได้เราก็ติดถึง10ละ จะเรียกว่าสายแคมป์ยังไม่ได้เลยนะเนี่ย
ไม่เราเป็นสายซุ่ม เราจะไม่ยุ่งกับใคร แคมป์ก็ไม่ใช่อ่ะถ้าแคมป์มันต้องรอยิงใช่ไหมล่ะนี่เราไม่ยิงเลยไง
อืม นั่นดิมีคนมายังไม่สนใจเลยคิดดู
ใช่ไหม <laughs>
เออถ้าเป็น Battle Royale นี่เป็นสายเอาตัวรอดตัวของแท้เลยเงียบๆเป็นสมิเกิลไป
แบบอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับฉันปล่อยฉันอยู่คนเดียว ปล่อยตูไป
นาทีเดียววิ่งนี่จะทันไหมเนี่ย
สถาน แต่ถ้าวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ มีโอกาส
ไม่ทัน เฮ้ยมีเรือวะนะขนาดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มี
ดูผิดดูผิด
ลองดูก่อนลองดูก่อนวิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละ เดี๋ยวต้องข้ามน้ำไปเหรอ
ใช่ต้องว่ายน้ำไป เจอคนก็อย่าลืมยิงคน
ยิงน้ำแน่ <laughs> ยิงในน้ำเลยเหรอ
ก่อนนะ
โอ้ยข้างบนนั้นน่ะข้างบนนั้นน่ะ
ในน้ำมันยิงไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ ไป ไป ไปเร็วไปเร็ว วิ่งเร็ว วิ่งวิ่งอย่างเดียวแล้วตอนนี้วิ่งอย่างเดียวแล้ว
วิ่งเอง
วิ่งดีวิ่งดี
อื้อหือ มีสปรินต์ไหม
อีก 10 วิ
โอ้ย เครื่องค้าง
ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่ หายค้างยัง
เออ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเมื่อกี้มันแบบแอบ frame rate ตกหน่อย
โอ้โหโคตรลุ้นอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
ๆโอ้ย
ตาม
จี้จี้ตูดมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว อาจจะ เจ็บเจ็บนิดนึงนะอาจจะลดไปประมาณครึ่งหลอด
นะ โอ้ย ข้ามภูเขาด้วย
เฮ้ยมีลุ้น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 ตรงไปนะตรงไปอย่าซ้ายขวาเลย
มา
ไปเลยไปเลยเร็ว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 
วิ่งอยู่วิ่งอยู่สับตีนแตกอยู่
เอวิ่ง
เอวิ่งเอวิ่งเร็วเร็วเอวิ่งเร็วเร็วเร็วเอมันมาแล้วเอมันมาแล้ว
วิ่งเอเอ แป้งแป้ง กลิ้งเร็วเร็วแป้งกลิ้งเร็วแป้งกลิ้ง
พี่แป้งกิ้งเร็วพี่แป้งกิ้ง เดี๋ยวสักพัก โดนยิงแอะ ตาย
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะตายเพราะบ้านเรียนหรือจะตายเพราะคนแหละ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยพี่แป้งมันมาแล้วพี่แป้งมันมาแล้ว
เฮ้ยอยู่20 คน20 คนสุดท้ายแล้วว่ะดีด้วยอยู่นะที่10ละตายได้ตายได้
ใช่ใช่ใช่ ตายได้แล้วใช่ไหมโอเค โอ้ย
ระวังโดนคนล่อยิงนะไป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 ไม่สนใจอย่าเพิ่งเติมเลือด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไอ้นี่มันยังโอเคอยู่
ได้อยู่ อืมอืม
น่าจะทันนะ
อืมคันคันหน่อยหน่อย
คันๆมันก็จะคันๆหน่อย
ทีเนี้ยโบราณสถาน
พี่แป้ง
ลุ้นต่อนะเดี๋ยวผมดูให้อยู่นะวิ่งไปก่อนเดี๋ยวผมดูให้ โอ้โห วิ่ง อยู่นะออกซ้าย
วิ่งตีน
อยู่นะวิ่งซ้ายทางซ้ายหน่อยหน่อยเออแล้วก็ออกกลับมาทางขวานั่นแหละนั่นแหละเข้า area เข้า area ก่อนเข้า area เออ คือวิ่งเฉียงไปทางซ้ายไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวพอถึง area ปุ๊บอยู่นะเออ
ปั๊มยาก่อน
ไม่ไม่ไม่ ปั๊มไม่ เออปั๊มยา ต้องปั๊มยาเสร็จแล้ววิ่งต่อ เข้า area ปุ๊บหมอบก่อนเลยนะ
เข้าหรือยังเข้าหรือยังเข้าหรือยัง นึงนะ
หมอบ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 
แป๊บนึงแป๊บนึง
หมอบก่อน
ต้อง อ่ะสะดุดล้มแป๊บ
เร็ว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 ฮิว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 
หูย นี่ดีนะเนี่ยมีเมดคิด อันใหญ่อยู่
เอาให้เต็มเลยแล้ววิ่งต่อเลยนะ
แต่
อยู่นะวิ่งออกซ้ายเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อีกอันหนึ่งก่อนอีกอันหนึ่งก่อน
นาทีสุดท้ายแล้วเร็ว
โอเค
ไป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  นั่นแหละทางนั้นตรงไปเรื่อยๆ ออกซ้ายไปนิดนึงอยู่นะวิ่งฉลับซ้ายนิดนึงเออนั่นแหละวิ่งแนวนั้นไป แล้วรอหมดเวลาปุ๊บเนี่ยค่อยวิ่งเข้าไปในสีขาว
นี่ยังไม่เห็นเลยเนี่ยว่าสีขาวตรงไหนเนี่ย อ๋อ
ออกซ้ายนิดนึงออกซ้ายนิดนึง
โคตรอุ้ยเดี๋ยวนั่นเห็นไหม
ไปเป็นไง
airdrop สองอัน
เห็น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 
โอ้ยยังโหดอะ
น่าจะทัน
airdrop แป้งกิ้งไป
เล่นแบบนี้ก็ เล่นแบบนี้ก็สบายใจนะ
มันสบายใจแต่มันจะ <gasps> นั่นรถ
ซ้ายหน่อยออกซ้ายก่อนออกซ้ายก่อน
เราเจอรถอะแต่ว่าไม่รู้อะ เอ้ยคน
หมอบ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 เอาปืนมาเอาปืนมา เร็ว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 
โอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมกดปืนไม่ได้
เอาปืนมาเอาปืนไป
เจอแล้วเจอแล้วเจอปืนแล้ว
ไปไปไปใกล้ๆ ไปเอ้ยมันขึ้นรถ ยิงไปเรื่อยๆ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 อยู่นะ reload ก่อน
อุ้ย
reload reload ก่อน reload ก่อน reload ก่อน
อุ้ยค้างค้าง
เฮ้ยมัน มาแล้วแบเลยอะยิงไปยิงไปยิงไป ยิง อยู่นะวิ่งวิ่งอยู่นะวิ่งออกซ้ายอยู่นะวิ่งเลย วิ่งออกซ้ายก่อนออกซ้ายเร็วมาเรียนมาแล้วหลบต้นหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้หลังต้นไม้หลบหลบ
อุ้ยโอ้โหโดนไอ้นี่ซะก่อน
เอา เธอกระตุกเหรอ
ใช่
นิดเดียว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 
โหที่10 อ่า
แหมเป๊ะ แบบนี้ก็ได้เว้ย
โอ้ย
เล่นอย่างนี้ก็ได้เว้ย
ก็ใช่ไง
จริงๆเมื่อกี้เป็นเราเราจะวิ่งเข้าไปใกล้ๆกว่านี้นะเพราะมันไม่เห็นเราไง จะค่อยๆคลานเข้าไปแล้วก็ทื่อมัน อืม
เออ
อ่ะ อีกสักเกมหรือว่าเลิกเลย
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>